อ๋อ อ๋อ อันนี้คือโอ๊ย แป๊บนึง
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours aussi bien cette musique.
ทุกคน สวัสดีวันนี้เราต้องขอขอบคุณก่อนแฟนคลับที่ส่งข้อความเข้ามาทางเพจ Overload คนอย่างล้นนะคะ มาบอกว่า <laughs> ตัวอย่าง Attack on Titan ใหม่ได้มาแล้ว โอ้ตอนนั้นคือเราติดงานแล้วก็เออไม่ได้ react real time เลยก็ฝากติดตามดู react เนี้ยคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเนื้อหามันจะเป็นยังไงตื่นเต้นคือแบบว่า โอ้ Attack on Titan Season สี่ Part สองมาแล้ว ตั้งตัวไม่ทัน เขาบอกว่าเขาจะ on ประมาณต้นปีหน้าป่ะ เออ ถ้าจำไม่ผิดก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง part สองนี้กันเลยก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วคะยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กับ Overload คนอย่างล้นทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok นะครับเราเจอกันในคลิปนะครับ ก็มาดูกันเลย
待っていたんだろう。ずっと。にせん誰か。
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือโอ๊ย แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย คือ มันเหมือนตายจริงเลยอะ โอ๊ยรุ่นพี่ขอร้องเถอะ ขอร้องเลยนะ <laughs> ขอร้องเลย โอ๊ย ขอร้องเถอะ อธิษฐานนะ อธิษฐานเลย มันไม่ได้เลยอะ โอ๊ย เฮ้ย อ่ะ วันที่เก้าเดือนหนึ่งปีหน้า แค่นี้ ซึ่งผมมาเป็นแบบว่า ประโยคนิดนึง แล้วก็เข้ามาที่เป็นที่ภาพแบบช่วงโมเมนต์เลย
待っていたんだろう。
อ่ะ เรารอคอย
ずっと。
เวลานี้มานานแล้ว
にせんねんまえから。
สองพันปี
誰か。
สำหรับบางคน เอาดีๆคือช็อตเมื่อกี้คือไททันเกราะคือไลเนอร์แทงเอเลนเลือดกระฉูดจ้า แล้วก็รุ่นพี่ฮันจิมาเจอเรียกว่าศพดีไหมวะ ร่างของ เอ่อรุ่นพี่ Levi แล้วกันโอ้ยขอโทษคือแบบว่า ไม่กล้าเรียกอ่ะแบบกลัวว่ามันจะตายจริงอ่ะขอร้องเถอะนะ ตายแน่ๆเลยว่ะมันขนาดนั้นแล้วอ่ะอ่ะแล้วก็ผู้ผบมา อ๋อ น่าจะปกป้องแหละ อารมณ์ประมาณว่าพีกอะกินตัวน้องกาบีเข้าไป ป้องจากอะไรสักอย่างอะไม่น่าจะกินเข้าไปหรอก อุ้ยเมื่อกี้มันกลืนเลยนะ อ่ะ หยิบผ้าพันคอมา เอ๋ เมื่อกี้คือ ซีกทำอะไรอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้มาช็อตเมื่อกี้คือตัวตัวน้องกาบีอยู่ในปากของพีคอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย น่าจะอารมณ์ประมาณว่ากาบีมันไม่อยากไม่อยากไปหรือหรือมันโดนหรือใครโดนฆ่า อ่ะถ้าเดานะไลเนอร์โดนฆ่าหรือไลเนอร์โดนอะไรสักอย่างเพราะกาบีน่าจะผูกพันกับไลเนอร์มากแล้วตัวพีกอะคอยล้างกาบีไว้แบบไม่ให้กาบีเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเดานะอันนี้ก็รัวรัวภาพเอ่อบุคคลที่ยังเหลือรอดอยู่ ไม่มีอะไร อ่ะ จบ episode ที่เจ็ดสิบหกที่กังวลกังวลอยู่เรื่องเดียวคือกังวลว่ารุ่นพี่จะตายซึ่งเราก็ไม่อยากให้รุ่นพี่ตายเนาะเออก็อธิษฐานเอาเด้ออ่ะ ก็ฝากไปด้วยนะคะกับ react สั้นๆคือเป็นตัวอย่างสั้นๆแหละของ part สองขอขอบคุณน้องๆที่เข้ามาทักทายกันคือมีน้องส่งเข้ามาทางแชทเพจแล้วแหละแล้วก็มีน้องคอมเมนต์มาใต้ YouTube ก็ขอบคุณมากที่ส่งข่าวมาบอกกันนะคะก็เอาจริงเราเราไม่มีเวลาแต่แต่ดูเลยแบบว่ามันอัปเดตยังไงคือเข้าฟีดไปก็เอ๊ะใครแชร์ภาพอะไรอ๋ออ๋ออย่างนี้ได้เองเขาปล่อยตัวอย่างใหม่มาแล้วอุ้ยขอบคุณมากจริงๆที่ทุกคนส่งข่าวมานะก็ฝากไปด้วยนะครับกับ React คลิปนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ